ทานข้าวกันค่ะที่รัก นะคะทุกคน มีหมูด้วยนี่หมูต้ม ลิ้นหมูหัวหมูอะไรก็ไม่รู้ น้ำจิ้มนะคะ ผักดิบก็มี นี่น้ำปลาร้าค่ะ แกงส้มอาชั้นนะคะ อันนี้ปลาจ่อมนะ ใครจะกินอะไรก็เลือกเอาค่ะ มะเขือ เขือต้ม อร่อย ยอดฟักทอง ดอกฟักทองค่ะ นี่นะคะ มาเดี๋ยว มากินกันเร็วกินพร้อมๆกันอร่อย บวบต้ม
โอ้ น้ำพริกโอ้โห
มาสิจ๊ะ
มันปรึกษาแต่เมื่อวานเลยจะต้มผักหล่นบลากันเนาะ
เขาปรึกษากันมานานแล้ว
เขามีแกงให้กินให้กินผักต้ม
แล้วเขาจะหล่นปลาร้ากัน น้ำล้างมือครับ ใครกินอะไรก็มา มาเร็วใครจะกินอะไรก็มา ดอกสโหน่บ้างสิ
ไม่เอา
สโหน่น้อยเรือนงาม
ชวนกินข้าวใส่หัวบอกไม่กินยาย
พริกปลาร้าก็มีน้ำจิ้มก็มี
ชอบมันแบบว่า แหม เขาขยับไก่เขาจังเลยเนาะ
โอ้โหขัดสมาธิเลยอะ
เก้าอี้อยู่ในบ้านไม่ได้ยกมากัน
แหมว่าลืมกินไม่รู้เลย ขนมไม่ดกเอกนี่วะ ลองดู
เขือต้ม เละๆ มันจะอร่อยขนาดนี้เท่าเรา <laughs> มันอร่อยเกินไปนะเนี่ย บวบต้มกินท่อนใหญ่ๆ <laughs> ไม่ไหวเข้าปากไม่ได้เนอะ ใหญ่ใหญ่เกิน มีทั้งน้ำจิ้ม ซีฟู้ดมีทั้งปลาร้าเนี่ยเลือกเอาใครจะกินอะไร แกงส้มก็มีนะคะแกงส้มก็อร่อยมากเลยนะฝีมือไข่เล่า ฉันด้วยสิ
อยู่เลย รอโดดสักนิดดิ
อร่อยจังเลย
เจ้า
ยอดฟักทอง ก็เคยกินกันไหมเล่ายอดฟักทองอ่ะ มันอร่อยนะ กินกันหลายๆคน คนละมุบละมับ
ใครไม่รู้ ใครอ่ะ
น่ากลัว มาก
มันดังอะไรกันก็ไม่รู้ สโหนน้อยเรือนงาม สโหนน้อยเรือนงามนี่ก็อร่อย มะเขือยาวต้มอร่อยวะ วันนี้ก็มะเขือสั้นไม่มี มีมะเขือยาว ต้ม
ให้ก่อน ให้ก่อน เอาไปดิ
อ้าว ลืมเพลิน
เรียกป้าพรดิ ป้าพรดูเปล่า
บอกหวานเจี๊ยบดู หวาน หวานเจี๊ยบ
บวบแม่นางราเชนเขาไม่ได้ฉีดหยูกฉีดยา อร่อย
ตอนนั้นก็กินไปต้ม
ข้าวหมดแล้ว ไม่เอาเพิ่มแล้ว กระเพาะพัง
หาซื้อ
ผักเล่น
กินผักเล่นไป
ต้ม ผัวจะกินต้ม เอา
ถึงอยากเพิ่มข้าวนะฉันเนาะ
เอาไปแล้ว
เนาะ กินมากเกินกลัวกระเพาะจะพัง
เอาสโหนก็มะเขือมา
บวบอร่อย
ถามที่ราเชนมีไหม
อืม
ลูกเล็กๆ ไม่เอาลูกใหญ่
แม่ราเชนดูอยู่เปล่า แม่ราเชน บวบแกยังมีไหม เก็บมาให้หน่อย ราเชน บวบยังมีไหมที่บ้านอะ บวบแกอร่อยมากเลยว่าหวานอร่อยวะ ถ้ามีเอามาให้อีก 20 บาทเด้อ มะเขือต้ม พอแล้ว โรคกระเพาะยังไม่หายกินมากเกินจะเจ็บกระเพาะ ตอบ ยิ่งกินก็ยิ่งอร่อยไม่ไหวแล้ว
บวบ
แล้วคน
หมอ
ขานี้ชอบหมู ฉันไม่ไหวแล้วพอ อิ่มก่อนเขา อิ่มที่หลังกลัวล้างถ้วยล้างชามจะนะ <laughs> ต้องรีบอิ่ม <laughs> รีบอิ่มรีบหนีไปก่อน <laughs> ยายไม่หิวยายเดี๋ยวจะชงเอนชัวให้กินแก้ว ยายไม่กินข้าวกลางวัน กินข้าวไหมยาย
ฮะ
กินข้าวไหม
ไม่กินไม่หิว
ไม่หิว